มาครับ อันนี้คำแรกของผม กินโชว์พี่โป้งก่อน ที่พี่โป้งโชว์แล้ว ผมต้องแบบนี้ผมต้องพันเลย พันอย่างนี้ แล้วก็นี่คนอีสานเวลาไปที่ไหนก็บอกว่าให้นี่ใส่
นั่นแหละอย่างนั้นเลย
อย่างนี้แล้วก็ซดเลยเขาบอกมันต้องซดซดนี่ ลูกโดด อือ สองเม็ดอือ แล้วก็จะมีผัก อันนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า อะไรนะไอ้เปกา
ปีกา ปีกา
บักลิ้นฟ้านะ โอ้ผิดมันหล่น สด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 มา มันหล่นแล้วไม่เป็นไร นี่พี่น้อง อือ อืม อืม
ไปจัดไป
อืม อืม
อืม ตรงนี้เลย นี่แหละ สดสด
อืม
อืม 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 อืม
คือคือนั่นไม่ใช่อะไรนะครับ
อืม
เค็ม <laughs> โยกโยกครับอร่อยครับ
อร่อยครับ
ไม่ได้กินนาน ตับก็สดเลยนะครับตับใสๆทุกคนมาดูใกล้ๆ พวกนี้ต้องกินแบบเขาเรียกว่าต้องไปเลือกเนื้อดีๆเนาะอย่างคนที่เขาเซียนเซียนหน่อยเขาเลือกเนื้อเป็น วันนี้เราก็ต้องมีของดับคาวสักหน่อย ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับบรรยากาศดีๆเป็นวันที่ฝนไม่ตกดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินก็เลย เอ่อมา นัดพี่โป้งมากินซอยจุซะหน่อยเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดจากงานคอนเสิร์ตครับว่างเว้นวันนี้ ขออนุญาตนะครับสำหรับเยาวชนหรือว่า ลูกเล็กเด็กแดงเนาะที่มาติดตามก็ เรื่องของแอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่วันนี้เราต้องดับคาวกันหน่อยนะครับขออภัย นี่ ผมขอแบบ ตับเพียวๆหน่อย ผมผมต้องผมต้องซดไงผมต้องแบบนี้ ต้องซดนี่ต้องซดน้ำ อ่ะ อืม ชุ่มคอ
แต่พี่ชอบตัวนี้ว่ะ
เกือบๆเนาะ
อืมมันกรึบกรึบอ่ะ
อืม
มันเด็ดดี
อืม ครับ พี่น้อง <laughs> บรรยากาศครับดู ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินครับพี่น้อง ซอยจุวันนี้ มาเด้อพี่น้อง